ผมผมจะไม่เล่าเลยนะผมพูดครั้งเดียวนะเพราะว่าเออ ผมไม่รู้ว่าตอนนี้มันเป็นยังไงคืออันนี้ผมพูดใน part ของผมแล้วกันนะครับผมพูดใน part ของผมก็คือ คืออันนี้อันนี้แบบวันนี้เลยนะ กูเล่าได้ยังวะ จะรู้กันแล้วแหละว่าว่าเอ่อช่องผมอะโดนโกงเพราะในรายการโหนกระแสใช่ไหมครับแต่ว่าผมผมไม่ได้ไปนะครับผมบอกก่อนวันนี้ผมไม่ได้ไปเพราะว่าผมผมนอน เอ้ยไม่ใช่ผมนอนผมผมติดถ่ายงานอันนี้เรื่องจริง <laughs> อ่ะผมติดถ่ายงานทีเนี้ยผมก็ส่งน้องเลขาไปน้องน้ำหวานไปแทนผมเป็นตัวแทนจริงๆน้ำหวานคือเลขาส่วนตัวผมครับก็คือเป็นคนดำเนินการแทนแน่เพราะว่าเออ มันเป็นเรื่องแบบไม่ไม่ได้นอนไม่ได้นอนไม่ได้นอนทำงานทำงานไม่ไม่นอนไม่นอนไม่นอนไม่ อ่ะเดี๋ยวผมขอย้อนความก่อนแล้วกันนะครับย้อนความไปก่อนก็คือเมื่อประมาณปีนี้ปีหกแปดป่ะปีนี้ปีหกหกแปดใช่ไหมปีแล้วหกเจ็ดผมอะรับงานงานหนึ่งครับตอนปีหกหก ปีสองพันหกสิบหกนะทุกคนหกสิบหกซึ่งเป็นงานที่คือคือตอนนั้นอะ มันเป็นงานแบบงานอะไรสักอย่างเลยซึ่งแบบผมผมมันนานมากแล้วผมลืมไปแล้วครับทุกคนมันมันนานมากจากจากบริษัทนี้บริษัทชินจังนะครับก็เออผมรับงานมาปั๊บแล้วทีเนี้ยเอออันนี้เผื่อใครไม่รู้แล้วกันคือในในในสายงานนี้นะครับไม่ว่าคุณจะเป็นสตรีมเมอร์เป็น influ อะไรเงี้ย เออมันจะเป็นคือพวกเราอ่ะมันเหมือนการซื้อขายกันเว้ยเหมือนแบบตอนเนี้ยผมกำลังขายบริการอยู่สมมุติแล้วกันผมขายของซึ่งของที่ผมขายอ่ะมันคือคลิปวิดีโอเราเราเรางี้กันแล้วกันจริงๆการทำคลิปวิดีโอมันคือการขายของแบบ เหมือนผมขายขายแก้วแก้วอันเนี้ยเออมันมันสุดท้ายมันคือการขายของกันด้วยมันมัน <laughs> ของซึ่งของที่ผมขายอ่ะ ผมขายเป็นเป็นคลิปวิดีโอก็เหมือนกับคนที่ขายเสื้อผ้าเป็นโรงงานอะไรเงี้ยซึ่งเวลาเราทำธุรกิจนะครับอันนี้ฟังไว้เป็นเป็นเป็นความรู้ด้วยกันเผื่อเผื่อทุกคนแบบสามารถโตขึ้นแล้วไปทำงานอะไรเงี้ย คือทุกการขายของครับถ้าเกิดมันเป็นสเกลใหญ่ขึ้นน่ะสมมุติคุณเปิดโรงงานโรงงานเสื้อผ้าหรือคุณคุณขายแบบอะไรที่มันใหญ่ๆอย่างสมมุติคุณขายร้านขายของชำใหญ่ๆอะไรเงี้ยหรือคุณขายรีแบบที่ไม่ได้ขายแบบแบรนด์เดียวขายเป็นลังอ่ะมันจะมีสิ่งเรียกว่า credit term ครับคือเอาง่ายๆเลย credit term คือแปะได้มันคือโปะได้ สมมุติอ่ะสมมุติกันสมมุติขายผมขายรี แบรนด์หนึ่งถ้าสมมติน้องมาซื้อพี่แบรนด์หนึ่งจ่ายเงินเลยครับ มันมันคือการซื้อขายปกติเลยคือแบบ เงินมาของไปแต่สมมุติถ้าเกิดน้องมาซื้อพี่พี่เป็ดครับผมอยากซื้อรี พันพันกลม ซึ่งมันใช้มันจะใช้เงินจำนวนเยอะครับแล้วทีเนี้ยมันมันมันจะมีการ credit term มามันจะมี credit term คือคือการแปะซึ่งปกติอ่ะมันจะเป็นกูกูอธิบายให้มันนี่กันหน่อยอธิบายให้แบบมันมันเข้าใจง่ายมันจะมีการแบบเอ่อแปะกันนะครับซึ่ง credit term ในที่เนี้ยแต่ละช่องแต่ละบริษัทก็จะไม่เหมือนกันบางที่อาจจะแบบ สามสิบวันหกสิบวันเก้าสิบวันแล้วแต่ว่าแต่ละคนอ่ะ จะจะสะดวกแบบไหนนะครับซึ่งในส่วนตัวของผมอะผมอะจะถ้าครั้งแรกที่เราซื้อขายกันอะเราจะมีให้สี่สิบห้าวันแต่ถ้าเกิดแบบครั้งต่อไปแล้วอะโอเคสามสิบวันได้นะครับมัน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 เป็นโลกของธุรกิจนะครับทุกคนซึ่งอันนี้เดี๋ยวทุกคนขายของก็ <coughs> พอโตขึ้นอะแบบมัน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 จะเป็นเองซึ่งแบบจริงๆมันดีไหมผมผมก็ไม่ชอบนะเพราะว่าบางทีอะ เอาผมพูดตรงผมทำคลิปหนึ่งอะผมทำมกรากว่าผมจะได้เงินอะ เมษา อะไรเงี้ยแบบแบบมันมันนานมากมันมันต้องการหมุนเงินเยอะซึ่ง ผมทำคลิปคลิปหนึ่งครับตั้งแต่ตอนรับงานมาครับของบริษัทชินจังเป็นเป็น tie-in นะครับตอนปีหกหกซึ่ง แล้วมันมันมันผมลืมไปเลยอ่ะคือคือ คือทุกบริษัทมันจ่ายช้าหมดเลยเว้ยทุกคนมันจ่ายช้าหมดแล้วทีเนี้ยมันทำให้ผมพลาดด้วยคือเอาตรงบัญชีผมก็พลาดที่ทำให้ลืมยอดนั้นไปก็ มันหายไปเลยปั๊บหายไปเลยผมก็คิดว่าไม่มีเลยจำไว้นะยอดหนึ่งปีหกประมาณสองแสนบาท ทีนี้ปุ๊บพอปีหกเจ็ด เอ่อมีงานติดต่อมาครับช่วงเมษาเป็นงานของ เอส พี ดี ที่มาจ่ายที่ที่มาจ้างนะครับเอ่อไปไปไปชวนไปถ่ายคลิป นะครับก็เป็นการจ้างนะครับโอเคเราก็ไปซึ่งคลิปนั้นอ่ะมันก็ไม่ได้จ้างคลิปเดียวครับมันมีจ้างแบบจ้างไปร่วมงานจ้างไปแบบถ่ายคลิปวิดีโออะไรเงี้ยรวมๆไปเสร็จคือมันมันมันเยอะมาก มันเยอะมาก ยอดประมาณ ประมาณเจ็ดแสนมั้งถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ ประมาณหกแสนประมาณนี้นะผมจำยอดตรงไม่ได้คือคือต้องเข้าใจก่อนว่าเราไม่เก่งเว้ยอันนี้ผมผมผมพลาดด้วยผมบอกก่อนนะว่าจริงๆอ่ะผมเป็นไม่ผมเป็นคนไม่เก่งเรื่องนี้คือ ผมเป็นคนไม่เก่งเรื่องพวกตัวเลขเรื่องบัญชีครับซึ่ง อะไรที่เราไม่เก่งอ่ะเราก็จ้างคนให้มันชำนาญมาทำดีกว่าซึ่งผมพูดตรงเลยผมไม่ได้มีความรู้เรื่องภาษีอะไรอะไรมากเลยครับผมผมผมไม่มีความรู้เลยมันมันเป็นเรื่องที่แบบเยอะมากซึ่ง ก็พูดตรงว่าผมก็พลาดด้วยที่เออแล้วแล้วผมก็พยายามศึกษาแล้วผมผมไม่เข้าใจแล้วทีเนี้ยมันพลาดเพราะว่า ฝั่งที่ผมจ้างมันพลาดนะครับก็อันอันนี้ก็ว่าไม่ได้แล้วกันเออก็ เออปีเจ็ดหกเจ็ดเกิดงะเกิดการจ้างวานขึ้นครับประมาณหกแสนบาทเนาะก็ จ้างมาปั๊บซึ่งผมก็เก็บมาครึ่งนึงก่อนผมเก็บเก็บห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะยอดมันเยอะโอเคเขาโอนมาให้เราสักประมาณสามแสนบาทซึ่ง หลังจากนั้นอ่ะจริงๆอ่ะเขาต้องจ่ายยอดสองเราอ่ะอีกประมาณสี่สิบห้าวันแต่ว่า มันเขาไม่จ่ายเขาเขาไม่จ่ายผมเลยนะครับแล้วก็พอพอ จ้างเดือนเมษาพอมาประมาณช่วงแบบตุลาอะไรเงี้ยมันเริ่มแหม่งแล้วแบบเฮ้ยเชี่ยแม่ง นานแล้วทำไมไม่โอนสักทีนึงอะไรเงี้ยก็เลยโอเคให้ให้ บริษัทติดต่อไปนะครับก็ คุยกันไปมาครับแล้วก็แบบ ไปสืบค้นมาปั๊บ เฮ้ย ไปเจอมาว่าเฮ้ยมันมียอดหนึ่งตอนปีหกหกที่แม่งค้างผม เออ คือ ไปเจอเพราะว่าไปสืบค้นว่าทำไมบริษัทนี้ไม่จ่ายอะไรเงี้ยคือคือมันมันมันสืบมันเลยเจอเขาไปเจอมาแล้วกันผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากเออกูโดนบิดทีเนี้ย แต่คือผมไปเจอยอดปีหกเพราะว่าเราไปค้นดูว่าไอไอปีหกเจ็ดเนี่ยมันจ่ายยังก็ปรากฏแล้วก็ไม่จ่ายก็เลยไปเจองบเก่ามานะครับก็โอเคยอดมันค้างประมาณห้าห้าแสนกว่าบาท สรรพากรไม่ต้องกูจ่ายครบคือมันเป็นรูปแบบบริษัทครับมันไม่ใช่เหมือนลุงเอของลุงเอยังไม่เป็นรูปแบบบริษัทของผมเป็นแบบเป็นเป็นรูปแบบบริษัทมันเลยจ่ายผมจ่ายทุกทุกเดือนนะครับก็ แล้วทีเนี้ยก็คุยกันไปคุยกันมาครับซึ่งตอนแรกอ่ะผมคุยครั้งแรกประมาณเดือนตุลาเดือนพฤศจิก็ เหมือนเหมือนเขาก็ยอมรับครับว่าเขาไม่ได้มีเงินให้แล้วก็จะทยอยผ่อนให้ ทยอยผ่อนแบบ เอ่อเดือนละแสนอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งเราก็โอเคเข้าใจได้มันเป็นโลกธุรกิจครับซึ่งเอ่อผมก็เข้าใจผมก็เคยขัดสนยืมไม่ออนอะไรเงี้ยบางทีมันหมุนไม่ทันก็ผมก็ไม่ติดเลยนะเขาขอผ่อนเดือนละแสนผมว่าผมก็ใจดีนะก็ โอเคทำสัญญากันครับ คุยกันตอนเดือนตุลาเขาส่งสัญญามาให้ผมบอกว่าจะเริ่มผ่อนเนี่ยปีนี้ครับเดือนแรกเดือนมกรา เดือนละแสนก็จะผมจะได้ห้าแสนก็เท่ากับว่าทุกเดือนอ่ะจะได้เดือนละแสนแต่ว่าพอมาปรากฏอ่ะ เดือนธันวา เอ้ยพอเดือนมกราเขาก็ไม่โอนมาผมก็ยังไม่ได้แบบรีบนะผมอะไปทักเขาตอนเดือนประมาณกุมภาปลายๆครับซึ่ง ตอนนั้นติดต่อไม่ได้แล้ว ผมติดต่อเขาไม่ได้แล้วแล้วก็เออก็เลยตอนแรกก็ยอมแพ้ไปแล้วคิดว่าแบบเชี่ยกูคงไม่ได้เงินก้อนนี้แหละก็คือแบบ เออก็ไม่ได้คิดว่าจะได้คืนจริงๆอ่ะจนเหมือนเพื่อนๆยูทูบเบอร์เขาไปรวมตัวกันเขาก็มาถามผมว่าแบบ เฮ้ย พี่เป็ดได้เงินยังผมยังไม่ได้เลยอะไรเงี้ยคือก็มีเพื่อนๆทักมาเยอะมากครับซึ่งแบบ ก็ก็ก็ได้คุยกันแล้วเขาก็มาบอกผมว่าเออเนี่ย แบบเรามารวมตัวกันไหมเพื่อ เอ่อฟ้องร้องอะไรเงี้ยก็เลยประมาณนั้นครับจนจนมาออกมาเป็นวันนี้ก็ได้โชคดีที่ได้พี่กันช่วยแต่ทีเนี้ย พอวันนี้ไปออกรายการใช่ไหม เอ่อเลขาผมอ่ะก็ไปออกรายการเสร็จใช่ไหมตอนประมาณเที่ยงใช่ไหมครับแล้วพอออกรายการเสร็จอ่ะ เขาก็ต้องไปที่กองปราบเพื่อไปทำเรื่องแจ้งความกองปราบบาบาบาอะไรเงี้ยครับแล้วเหมือนวันเนี้ยเจ้าเจ้าตัวไอ้บริษัทนั้นอ่ะเขาเข้ามา เขาเข้ามาคุยกับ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 เลขาผมเลยว่าแบบ เออขอผ่อนสามแสนอะไรสักอย่างเลยเออขอผ่อนนะครับก็ แต่มันปากเปล่าไง มันปากเปล่าเขาบอกว่าจะจ่ายให้ปากเปล่าซึ่งตอนนี้เรื่องก็กำลังอยู่ระหว่างเจรจาครับตอนนี้ก็น่าจะได้พี่กันที่กำลัง เคลียร์ให้นะครับก็ประมาณนี้ ประมาณนี้แต่คิดว่าอาจจะได้คืนมั้งตอนนี้อาจจะได้คืนคือคือคือจริงๆกฎหมายมันมันแปลกมากทุกคนถ้าคนเดียวอ่ะฟ้องไม่ได้นะถ้ายอดไม่เยอะ เท่าที่ผมไปไปถามมานะแบบ เท่าที่ผมไปถามมา เฮ้ยคือกฎหมายไทยมันแปลกอย่างหนึ่งครับแบบสมมติถ้ายอดไม่เยอะหรือว่า เอ่อ คนฟ้องไม่เยอะมันต้องเกินห้าคนนั้นถึงฟ้องได้ถ้าผมจำไม่ผิดนะคือมันมันแปลกอย่างหนึ่งเนี่ยเออเออแต่ว่าโชคดีที่แบบเขารวมตัวกันได้ก็คิดว่าน่าจะได้เงินคืนครับประมาณนี้ ปะไม่มีอะไรมากตอนนี้คิดว่า น่าจะอยู่ในช่วงที่กำลังคุยกันอยู่นะครับแต่ว่าพวกเราไม่ได้คุยเองนะครับจะมีเป็นพี่กันจอมพลังที่เป็นแบบคนกลางให้ช่วยเราเงี้ยเพราะว่าจริงๆมาคุยกับผมจริงผมไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกมันเป็นเรื่องกฎหมายทุกคนมันเป็นเรื่องกฎหมายแบบแบบเชี่ยมันใช้ศัพท์กฎหมายแบบขอเป็นเจ้าหนี้ขอติดหนี้อะไรมันมันงงอ่ะเออมันมันงงมาก ใช่มันมันมันอ่ะสิบคนขึ้นมาหน้ามานั้นครับ ใบ้หน่อยครับ ชินจังครับลองไปหาวาร์ปดูมันมีนะครับแต่ผมบอกก่อนนะครับแบรนด์ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลยนะครับแบรนด์แบรนด์ที่จ้างคือสมมติอันนี้คือแบรนด์อ่ะสมมตินี่บริษัทอนันต์เป็ด ยกตัวอย่าง
แบนพวกฟลัดด้วยพี่
แบรนด์ไม่เป็นอ่ะน้องแบรนด์ไง สมมติไอเนี้ยบริษัทบริษัท A ผมเป็นคนกลางบริษัท A อ่ะจ่ายให้คนกลางแล้วแต่ไอคนกลางเนี่ยแม่งมันไม่ไปจ่ายให้เอเจนซี่นะครับไอไอคนที่ผิดคือคนนี้แบรนด์ไม่ได้ผิด ใช่ ผมก็เลยแบบ
ชอบพี่มากเลยครับ มาไลฟ์แบบนี้บ่อยๆนะครับ
ขอบคุณครับ
ผมรอดูพี่นะครับ
ได้เลยครับทนายมีเลยครับทนายแต่ว่าทนายก็แนะนำให้ไปรวมกับพวกเขาดีกว่าเพื่อไอ้นี่ ตอนน่า น่าจะได้เงินตอนนี้โอกาสได้เงินประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ก็เริ่มมีหวังครับก็ถ้าได้เงินก้อนนี้มาก็ โอ้โห ทำคลิปเลยดีวะได้มาห้าแสนทำคลิปเลยดีวะเดี๋ยวทำคลิปหมดเลย
จาก ซี อี โอ เป็นสตรีมเมอร์